สวัสดีครับ ก็วันนี้จะพามาอัปเดต มาดูข้อมูลการปลูกองุ่นไชน์มัสแคทนะครับว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงและเจริญเติบโตไปในลักษณะใดบ้างนะครับอันนี้อันนี้ที่ซอยลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ห่อถุงไปแล้วครับ ผมแกะออกมาให้ดู นับจากเอ่อนับจากสลายเม็ด จนถึงวันนี้นี่ก็ประมาณ นี่วันที่หนึ่งกุมภาก็ประมาณ สามสิบวันนะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบวันนะครับ ซึ่งองุ่นไชน์มัสแคทจะเก็บผลผลิตน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบวันนะครับ หลังดอกบานนะครับ หลังดอกบานองุ่นไชน์มัสแคทจะเก็บประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบวันนะครับ ถึงจะเก็บผลผลิต นี่ได้ สามสิบวันแล้วนะครับ ก็เลยครึ่งทาง สี่สิบวันได้นะครับองุ่นที่โรงนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่สามต้น นับไปนับมาซื้อถุงมาก็เก็บ สองร้อยเก็บสามร้อยถุงนะครับ แต่ว่าซอยไม่ทันครับตอนนี้ เมื่อวานก็ไม่ได้มาครับ ปล่อยให้องุ่นมันเป็นมันแน่นต่อไป <laughs> เพราะเมื่อวานปั๊มน้ำก็ตู้ควบคุมปั๊มน้ำเสียก็ไปซ่อมก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็แต่วันนี้ต้องรีบมาเพราะรู้ว่ามันแน่นนี่ครับ ตอนนี้พวกนี้ก็ไม่ได้ซอยนะครับ ไม่ได้ซอยเยอะเป็นร้อยครับ ตอนนี้ก็คงต้องรีบซอยแล้วก็ใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันแมลงป้องกันเพลี้ยไฟต่างๆและจะป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ว่าการเจริญเติบโตขององุ่นที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ คือช่อที่ ช่อที่เอ่อขยาย ขยขยายก่อนดอกบาน ด้วย ซี พี พี ยู สาม พี พี เอ็ม นะครับ แล้ว แล้วหลังจากที่ ขยายลูกรอบที่สองเนี่ยขยายลูกรอบสองก็ใส่ ซี พี พี ยู อีก ซี พี พี ยู อีก ห้า พี พี เอ็ม ด้วยนะครับ อันนี้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ คือจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ช่อที่ ขยายรอบที่สองหลังดอกบานนะครับ จะใช้จิบเบอเรลลิน ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับ แต่มีบางช่อที่ใส่ ซี พี พี ยู ด้วย กับ เอ่อ กับบางช่อไม่ใส่ ซี พี พี ยู นะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ใส่ ซี พี พี ยู นี่คือใส่ พร้อมกับจิบเบอเรลลิน ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับ โดยที่ใส่ ซี พี พี ยู ห้า พี พี เอ็ม ร่วมไปด้วย มาดูช่อที่ยังไม่ได้ซอยไม่ได้ ไม่ได้ห่อนะครับว่าเนี่ย อย่างอันเนี้ย อย่างเงี้ยก็คือขยาย ลองพิจารณาดูนะครับ ขยายด้วยจิบเบอเรลลินโดยที่ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ขยายรอบสองด้วยจิบ ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม เหมือนกันแต่ว่า ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ให้ดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ รอบสอง ไม่ใส่ ซี พี พี ยู เดี๋ยวจะให้ดูเฉพาะที่ยังไม่ได้ซอยนะครับ อันนี้ใส่ รอบสองใส่ ซี พี พี ยู ครับ คือคล้ายๆว่าลูกจะติด ติดเยอะกว่า สม่ำเสมอกว่า แต่ก็จะแน่น ทำให้น่าจะซอยยากอยู่ อันนี้ อ่าดูนี้นะอันนี้ รอบสองใช้จิ๊บ จิบเบอร์ลินนะครับยี่สิบห้า พี พี เอ็ม แต่ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อ่าก็แน่นเหมือนกันนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้นี่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ครับ แต่ใส่จิ๊บอย่างเดียว ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะมีข้อดีคือไม่ต้องซอยเยอะ แต่ว่าความสม่ำเสมอก็ลดน้อยลงครับ มีลูกใหญ่บ้างเล็กบ้าง อันนี้ก็คือใช้จิ๊บรอบสอง ไม่ใส่ ซี พี พี ยู รอบสองนะครับ ใส่เฉพาะจิ๊บ ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม ต่อไปผมจะพูด พูดเพียงแต่ว่าใส่จิ๊บ หรือไม่ใส่ ซี พี พี ยู เท่านั้นนะครับ ใส่จิ๊บนี่หมายถึงใส่จิ๊บ ยี่สิบห้า พี พี เอ็ม นะครับ ส่วน ส่วนใส่ ซี พี พี ยู นี่ก็คือใส่ ห้า พี พี เอ็ม ต่อไปจะพูดถึงว่าใส่หรือไม่ใส่ จิ๊บ เออ จะใส่หรือไม่ใส่ ซี พี พี ยู เท่านั้นนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู นะครับ รอบสองนะครับ อันนี้ ที่ให้ดูนี่คือไม่ได้ซอยอย่างนั้นนะครับ ซอยไม่ทัน เดี๋ยวจะมาซอยทีหลังนะครับ อันนี้คือใส่ ซี พี พี ยู ห้า พี พี เอ็ม รอบสอง เริ่มแน่นแล้วครับ ซอย ใจซอยยาก มีหนอนแล้วด้วยครับ เนี่ยครับ ถ้า ถ้าใส่ถุงก็หนอนเข้ามาไม่ได้ อันนี้คือ ใส่ ซี ซี ใส่ ซี พี พี ยู ครับ สองพวง ใส่ ซี พี พี ยู สังเกตมันจะแน่น ลูกสม่ำเสมอมาก คือติดเยอะ อันนี้ข้อสังเกตของผมนะครับ อันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ก็ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ใส่ครับ ใส่ ซี พี พี ยู รอบสอง แน่นเลย ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ จะแบบไหน อันนี้ อันนี้พวงเล็ก พวงเล็กอันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ครับ อันนี้ก็ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อ่าดูอันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ซี ซี ไม่ใส่ ซี พี พี ยู นะครับ ก็ยังแน่นอยู่ แต่เป็นจิ๊บใหม่ครับ หมายความว่าเราผสมใหม่ๆมาใส่มันก็เลยอาจจะ ติดเยอะ อันนี้ก็แน่นครับ แต่ว่าไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ก็ไม่ใส่ ซี พี พี ยู รอบสองนะครับ อันนี้ อันนี้ใส่ครับ ใส่ ซี พี พี ยู รอบสอง อันนี้ อันนี้ก็ใส่ ซี พี พี ยู ครับ แต่ว่า ก็ด้านบนไม่ค่อยติด อันนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ใส่ครับ ใส่ ซี พี พี ยู รอบสอง อันนี้ก็ใส่ ซี พี พี ยู รอบสองครับ อันนี้แน่นเลย อันนี้ใส่ครับ อันนี้ใส่ ซี พี พี ยู รอบสอง สองพวงนี้นี่ สามพวงนี้นะครับ ไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ช่อใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ใส่ก็ แต่ก็ดีครับ มันก็โล่งๆดี แต่ว่าลูกเล็กนี่มันก็ต้องเอาออก หรือจะลองไม่เอาออกดู นี่เลยครับ ตรงนี้นี่ ยังไม่ได้ซอยอย่างนั้นเลย อันนี้คือ ไม่ได้ใส่ ซี พี พี ยู รอบสองนะครับ ใส่แต่จิ๊บอย่างเดียวรอบสอง จิ๊บยี่สิบห้า พี พี เอ็ม อันนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ครับ อันนี้ใส่ ซี พี พี ยู ใส่นะครับ อันนี้ ค่อนข้างแน่น อันนี้ไม่ใส่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู รอบสอง อันนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู เมื่อกี้ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ต้องพิจารณากันเอง อันนี้ไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ อันนี้ใส่ ซี พี พี ยู อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ไม่ใส่นี่ผมซอยไปนิด หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะ จะเพิ่ม คลิปเข้ามาเรื่องการซอยให้ดูนะครับ คร่าวๆครับ อันนี้แน่นมากเลย แน่นมากแต่ แต่อันนี้ก็คือ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู นะครับ เป็นได้ขาวเนี่ยครับ แสดงว่าไม่ใส่ ก็ยังแน่นอยู่ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใส่ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ก็คือเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะมึน ให้ดูคร่าวๆดีกว่าไม่พูดแล้ว อันนี้พวกนี้คือซอยยังซอยไม่ทันนะครับ เดี๋ยวต้องรีบซอย อันนี้ใส่ ซี พี พี ยู ครับ อันนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ไม่ใส่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ ซี พี พี ยู อย่างแน่นเลย มัน จึงไม่แน่ใจว่า อย่างไรมันน่าจะดี แล้วแต่ชอบด้วยนะครับ อย่างนี้ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ไม่ใส่ ซี พี พี ยู ก็ซอยง่ายนะครับ แต่ว่า ความสวยงามอาจจะน้อยลง เพราะว่ามันไม่ค่อยสม่ำเสมอ ซอยยังไม่เสร็จเกือบสามเกือบเกือบร้อยช่อครับ ทั้งหมดนี้น่าจะเกือบถึงสามร้อยช่อนะครับ นี่อันนี้ที่ซอยแล้ว อยู่ในถุงนะครับ แกะออกให้ดู เดี๋ยวให้ดูอีกถุงนี้นะครับ อันนี้ปกตินะครับ หมายถึงว่า ไม่มีการยืดช่อก่อนดอกบาน มีสลายเม็ดแล้วก็ พอสลายเม็ดแล้วพอรอบสองก็ใช้จิ๊บ ใช้จิ๊บรอบสองแล้วก็ใช้ ซี พี พี ยู รอบสองนะครับโอเคครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีการซอยให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ